สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับไฟล์ที่ชื่อว่า forget password นะครับ .html ในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาศึกษานะครับในเรื่องของกรณีที่ระบบ Member ของเรานะครับผู้ใช้งานนั้นได้ทำการสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าลืมในส่วนของ password นะครับเราจะมีกระบวนการในการจัดการพื้นฐานอย่างไรนะครับ ครับในการจัดการกระบวนการของการลืม password นะครับเราก็จะมี 2 ไฟล์ที่เกี่ยวข้อง ไฟล์ตัวแรกก็จะเป็น forget_password.html นะครับซึ่งก็จะเป็นหน้าเว็บเพจนะครับโดยที่หน้าเว็บเพจ นะครับผู้ใช้งานเพียงแค่กรอกในส่วนของ user และทำการกด submit นะครับก็จะส่งชื่อของ user นะครับไปทำการประมวลผลยังอีกไฟล์หนึ่งนะครับโดยไฟล์ที่รอในส่วนของการประมวลผลก็คือไฟล์ forget นะครับ _password_process.php นั่นเองนะครับจะทำการค้นหานะครับ user ตามที่ผู้ใช้งานมีการกรอกเข้ามายังหน้าเว็บเพจนะครับ ต่อจากนั้นครับก็จะทำการดึงข้อมูลออกมานะครับว่า user คนไหนแล้วก็ password อะไร แล้วก็ส่งอีเมลนะครับตอบกลับให้ผู้ใช้งานนะครับ ดังเช่นระบบของเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีการใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับว่าไฟล์ forget_password.html นั้นนะครับ ซึ่งจะแสดงลักษณะออกเป็นหน้าเว็บเพจนะครับมีการเขียนคำสั่งการทำงานพื้นฐานอย่างไรนะครับ คำสั่งที่ใช้ในการจัดการนะครับก็มีเพียงแค่ 17 บรรทัดนะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมของเรานั้นนะครับ แสดงเพียงแค่กล่องข้อความเพียงกล่องเดียวนะครับ และปุ่มสำหรับการส่งข้อมูลในฟอร์มนะครับไปยังไฟล์ปลายทางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแท็กคำสั่งที่จะใช้ในการทำงานนะครับ โครงสร้างพื้นฐานของ HTML ก็คือแท็กคำสั่งเปิดและแท็กคำสั่งปิดนะครับ ในส่วนของแท็กคำสั่ง head และแท็กคำสั่งของ body นะครับ โดยที่ภายใน body ครับก็จะมีในส่วนของ form และ table นั่นเองนะครับ โดยที่ภายใน form ครับก็จะทำการระบุนะครับว่ารูปแบบของการส่งข้อมูลเป็นแบบไหนนะครับ from method post นะครับ action ก็คือไฟล์ปลายทางนะครับ จะทำการส่งข้อมูลไปยังไฟล์ปลายทาง ก็คือ forget_password_process.php นั่นเองนะครับ โดยอาจจะมีการสื่อสารแสดงข้อความให้ผู้ใช้งานรับทราบนะครับ ว่าหน้านี้ ต้องการที่จะป้อนข้อมูลแบบไหนนะครับ และมีการส่งข้อมูล ในรูปแบบไหนนะครับ สามารถที่จะดีไซน์หน้าเว็บเพจออกมานะครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุณาป้อน user นะครับ เพื่อที่จะส่ง รหัสผ่านไปทางอีเมลเป็นต้นนะครับต่อจากนั้นครับทำการสร้างตารางขึ้นมานะครับ ภายใน table ก็จะมีการแทรกแท็กคำสั่ง tr 1 แถวนะครับ โดยที่ภายในแท็กคำสั่ง tr ก็จะเป็นกล่องข้อความนั่นเองนะครับ กล่องข้อความก็จะมี property name ที่ชื่อว่า user forget นั่นเองนะครับ ประเภทของข้อความก็คือแบบ text นะครับ ต่อจากนั้นครับก็จะมีในส่วนของนะครับการสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ ปุ่มสำหรับการส่งข้อความก็คือ type submit นั่นเองนะครับ value ที่จะปรากฏบนปุ่มก็คือการ submit นะครับ นี่ก็คือส่วนแรกที่จะส่งข้อมูลไปให้ forget password process.php ทำการประมวลผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือฟอร์มที่จะใช้เป็นหน้าเว็บเพจสำหรับการส่ง user นะครับไปทำการประมวลผลนะครับ ในกรณีของการลืมรหัสผ่านครับ ขอบคุณครับ